สาหน้าตาละอ่อน สาวบอกเห็นแล้วอยากกินผมมากนี่หน้าตาน่ากิน ความจริงวันนั้นน่าจะเป็นวันธรรมดาเหมือนทุกวัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่ธรรมดาก็เกิดขึ้น เมื่อผมได้เจอกับเธอยายนี่เลย นางฟ้า โอ้ หน้าตาเขาเข้ากับเรามากเลย นางฟ้ากับซาตาน โอ้ ตะลึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึง
แค่มองเขามึงก็ตึงแล้วเหรอ
เออกูชอบ
มึงชอบเขาอะดิ
ก็ใช่ดิ
ว่าไม่ยากหรอก ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายนุ่มนวลอ่อนหวานสุภาพบุรุษ ถ้าอยากให้เขาชอบนะก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษให้เขาเห็นนะดี
ความเป็นสุภาพบุรุษงั้นเหรอ
ใช่
แสดงความเป็นสุภาพบุรุษใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากนี่สุภาพบุรุษจุฑาเทพมาเองเฮ้ย
ไอ้สุภาพบุรุษผุดมาจากนรก
นี่กูสุภาพบุรุษขนาดนี้สาวยังไม่มองเลย เศร้าเลย สาวไม่สนใจสุภาพบุรุษจุฑาเทพ